สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Zero to Hero Pixel Saga วันนี้จะมาแจกโค้ดแล้วก็แจก tier list ตัวละครอัปเดตล่าสุดนะครับวิธีการเติมโค้ดก็กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่โค้ดรางวัลครับผม แล้วก็กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยครับผมโค้ดจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ tier list นะครับผมดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าผู้เล่นเก่านะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ไว้ตรงหน้าจอให้นะครับ tier list ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier SS นะครับผมก็จะมี 6 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีตัวสีแดงแล้วก็ตัวสีส้มด้วยนะครับของตัวละครนะสำหรับตัวแรกก็น้องปลาหมึกครับผม ตัวที่2โคชิสหรือว่าน้องหมัดเหล็กนะครับ ตัวที่ 3 น้องซันนี่ ตัวที่ 4 น้องฟอร่า ตัวที่ 5 น้องอาเรีย ตัวที่ 6 น้องลิต้าครับสำหรับใน tier อื่นๆนะครับผมก็เก่งนะครับ ตัวละครตัวสีส้มนะครับผมบางตัวนะครับเก่งกว่าตัวสีแดงอีกนะครับผมถ้าเราใส่อุปกรณ์หรือว่า up level นะครับหาของใส่ให้เขานะครับ นะครับ ในส่วนของ tier อื่นๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมลองดูเพื่อเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับผม ในส่วนตัวละครสีส้มนะครับผมบางตัวก็เก่งกว่าตัวสีแดงก็มีนะอันนี้คัดมาแล้วนะครับนะใช้ได้ทั้งต้นเกมแล้วก็เล่นแบกทีมยาวๆได้เลยนะครับผมสำหรับ tier list ตัวนี้นะครับ ลองใช้เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทีมดูได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนนะครับผมในการเล่น PVP หรือว่า PVE นะครับผมใช้ได้ทั้งสองนะ ลองทำเพื่อเป็นแนวทางดูนะครับผมสำหรับแจก tier list ตัวละครแล้วก็แจกโค้ดเกม Zero to Hero Pixel Saga ก็มีประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ